สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมีดสองเล่มนะครับผม เป็นมีดพร้อมฝักนะครับ ด้ามฝักไม้พยุงนะครับผม ทั้งสองเล่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกขนาดเล่มเล็กก่อนนะครับ ใบยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ เกือบ ห้า นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามไม้พยุงปักหมุดอลูมิเนียม สอง จุด เจาะรูร้อยเชือก หนึ่ง จุด หมุดโมเสก หนึ่ง จุดนะครับ เป็นด้ามฝักไม้พยุงเลยนะครับ ลายสวยๆ เป็นเหล็กบาเลื่อยนะครับ ทั้งสองเล่ม เล่มนี้ด้ามยาว สี่จุดห้า นิ้วครับ มาพร้อมฝัก ส่วนเล่มนี้นะครับผม ด้ามฝักไม้พยุงนะครับ ตัวนี้พยุงแดงนะครับ ตัวนี้พยุงดำ ไม้แผ่นเดียวกันนะครับ เหล็กบาเลื่อยเหมือนกันนะครับผม ใบยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วครับ กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามยาว สี่จุดเจ็ด นิ้ว มาพร้อมฝักครับ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับผม ราคาเท่ากันทั้งสองเล่ม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ